เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ได้จัดพิธีถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.สุมาลี ชัยสุพลังกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เป็นประธานในพิธี กล่าวถวายอาศิรวาทราชสดุดี และผู้เข้าร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างพร้อมเพรียงกัน
ปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์สุมาลีชัยสุภรากุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม
ต่อจากนั้นได้มีการแสดงถวายพระพรของนักศึกษา สาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง และสาขาวิชาดนตรีสากลตามลำดับต่อไป
สวัสดีค่ะท่านคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาทุกท่านนะคะ มหาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมที่สำคัญกิจกรรมหนึ่ง คือพิธีเทิดพระเกียรติในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งในปีนี้พระองค์ท่านจะมีอายุ 84 พรรษานะคะ กิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมที่ เราชาวจันทรเกษมได้น้อมใจเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดารัตน์มั่นป้อมนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 เอกดนตรีสากลค่ะ ความรู้สึกในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ จันทร์เกษมนะคะ ที่มอบโอกาสให้พวกเรา เอกดนตรีสากลนะคะ ได้มาแสดงผลงานให้กับทุกๆท่านได้ชมในวันแม่วันนี้นะคะ